สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม
ดูจังหวะด้วย
ต่างสุขสมนิยมยินด
ฮะ
ี
อ้าวนี่ปีใหม่เราเหรือเนี่ยถึงร้องเพลงนี้กันน่ะ
เปล่าละค่ะคุณปู่ เมฆเขาเพิ่งรู้ว่ามีการบ้าน ตอนเปิดเทอมต้องไปร้องโชว์หน้าห้องนะคะ
อ๋อแล้วทำไมเลือกเพลงนี้ล่ะ
เพลงอื่นจำเนื้อไม่ได้เลยครับปู่แต่เพลงเนี้ยจำได้แม่นเลยครับตอนปีใหม่ไปที่ไหนก็เปิด
<laughs> นี่รู้หรือเปล่าว่าเพลงนี้คือเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่9นะ
ฮะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่งเพลงนี้เหรอคะ เพราะมากเลยนะคะ
ใช่ท่านทรงแต่งเพื่อพระราชทานเป็นขวัญและกำลังใจให้คนไทยนะแล้วไม่ใช่แค่ดนตรีนะ ท่านมีพระปรีชาสามารถทางศิลปะหลายด้านเลยล่ะทั้งวาดภาพถ่ายภาพหรือแม้แต่งานปั้น
โอ้โห คนคนเดียวทำทุกอย่างแบบนั้นได้ยังไงเหรอคะ
นี่มีงานของท่านจัดแสดงที่หออัครศิลปินนะปูมีหนังสือเดี๋ยวจะไปเอามาให้ดู
<laughs>
หออัครศิลปิน พุทธศักราช 2563
พี่ครับรูปไหนคือรูปที่ในหลวงรัชกาลที่9ถ่ายเหรอครับ
ทุกรูปที่น้องเห็นนี่แหละครับ
โอ้โห สวยมากเลย
ใช่ พระองค์ทรงพระปรีชาด้านนี้มากๆ เพราะสนใจฝึกฝนมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ภาพถ่ายของพระองค์เลยงดงามโดดเด่น น้องลองดูด้านนี้สิ นอกจากภาพถ่ายสวยๆนะ พระองค์ยังทรงถ่ายภาพอื่นๆ เพื่อเก็บเป็นข้อมูลไว้ทำโครงการพัฒนาและวางแผนแก้ปัญหาบ้านเมืองบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน อย่างภาพนี้ก็เป็นภาพที่ทรงถ่ายตอนที่น้ำท่วม ก็เพื่อสร้างโครงการป้องกันน้ำท่วมในเวลาต่อมา จะเห็นว่าท่านทรงใช้พระปรีชาสามารถด้านการถ่ายภาพ เพื่อประโยชน์สุขของพระสงฆ์นิกรของท่านอย่างแท้จริง
โอ้โห สุดยอดเลยครับมีงานศิลปะอื่นๆของพระองค์อีกไหมครับ
มีสิ ตามมาเลย
ฮะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงวาดเองหมดนี่เลยเหรอครับ
ใช่แล้ว ทรงวาดทั้งภาพเหมือนจริง ทั้งภาพนามธรรม หรือที่ฝรั่งเรียกว่า abstract ภาพที่เห็นเนี่ยต้องใช้ทักษะความชำนาญ และจินตนาการสูงมากเลยนะ ส่วนพระพุทธรูปในภาพนี้คือพระพุทธนวราชบพิตรพระองค์ทรงสนใจด้านงานปั้นอย่างมาก เลยพระราชทานแนวพระราชดำริให้ช่างปั้น และช่างหล่อพระพุทธนวราชบพิตรจำนวน 100 องค์ พระราชทานไปทั่วประเทศทั้ง 77 จังหวัด เพื่อเป็นสิริมงคล และเพื่อแสดงความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนไง อ้าว เดี๋ยวพี่ไปบรรยายให้คนอื่นฟังบ้างนะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
สวัสดีวันปีใหม่
สวัสดีวันปีใหม่เทิน
เก่งจัง
เป็นเพลงที่ฟังแล้วมีความสุขจริงๆนะคะ
นั่นเป็นเพราะท่านทรงใช้พระปรีชาสามารถในด้านนี้เพื่อประโยชน์สุขและสร้างขวัญกำลังใจแก่คนไทยทุกคนไงล่ะ นี่คือหนังสือที่รวบรวมงานศิลปะของท่านอยากดูไหมล่ะ
อยากดูคร
อยากดูค่ะ
ั บ
เอามา
วันนี้ได้รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นเก่งงานศิลปะทุกแขนง ท่านทรงใช้พระปรีชาสามารถในด้านนี้เพื่อประโยชน์สุขสร้างขวัญและกำลังใจแก่คนไทยทุกคน
นี่ใช่สมบัติที่ลงหนังสือพิมพ์ว่าพวกโจรมันมาขโมยวันก่อนหรือเปล่าพี่
แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนล่ะคะ
ก็ไปสถานีตำรวจก่อน แล้วค่อยส่งต่อให้กรมศิลป์ไปเก็บรักษา
ทำไมเราต้องไปอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังด้วยล่ะพี่
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านว่าเรื่องโบราณสถานนั้นเป็นเกียรติของชาติอิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่าควรจะช่วยกันรักษาไว้